หลังปีใหม่เนาะนะครับเนาะงวดเก้านึงนี่นะครับคนกับไม่แห่หลายนี่แกล้งนี่แกล้งไหนเพิ่นกับไม่แห่ไม่แห่น้ำหลายนะครับเนาะกะ งวดนี้กะหลังปีใหม่กันเลขเขาก็จังสีไม่แห่ถวายปูนะครับมื้อนี้อาจารย์ก็จะบ่เว้าอีหยังยาวเพราะว่ากันจะเว้าอีดีผมเว้าทีละชั่วโมงนะครับแต่ว่าอภิปรายโดนนะครับมื้อนี้ทากันทาโดนแล้วนะครับที่จริงก็ว่างนี่ครับเห็นพี่น้องว่าหลายผมก็บ่เข้าสำนักเด้ครับ เนี่ยแต่มืออื่นกะดีละมืออื่นกะที่ประกาศในไลฟ์ไปเลยว่าไม่ได้ลงนะครับพูดว่าไม่ได้ลงก่อนเผื่อมันมาไม่ทัน เพราะว่ามันไปถอนเงินนะเมื่อกี้ที่ร้านคิ้วเขาไปย่างเขาจ้างกันเลยนางถ่า มันกับมาคิ้วยาวอย่างมือนี้นะเนาะ ผมไปฮอดนะครับผมได้195ผมไปฮอด150ไหมโอ้ยมาคิ้วยาวของแท้เนาะก็นั่งกระดิกขาอยู่สิล่ะ อย่างครับนั่งก็เจ้าก็ยังว่าใจเย็นนะคะเย็นอยู่ครับตลอด แต่อาการมันออกนะว่าเฝ้า เย็นอยู่ผมอ่ะ ครับใจเย็นอยู่ล่ะเฝ้านะคนเฝ้านะ พอถึงคิวเมื่อกี้โล่งเลย ครับไปถอนเงินครับไปถอนเงิน ถอนมาใจคาเลข <laughs> เหมือนไหลอยู่เนี่ย ก็30 ธันวานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับเนาะซึ่งจะมี4อย่างแน่มี4 5 2เดี๋ยวพ่อผิดอีกแล้ว มี4 2มี4 5มี2 5แล้วก็มี4 0ครับฟังอีกเทื่อมี4 2มี4 5มี2 5แล้วก็มี4 0เด้อนะครับเนาะ3เม็ดเดียวก็คือ4 2 2 4 3ตัวมี425กับ420แต่เมื่อคืนเข้าดูแล้วไม่มีที่ไหนที่จะรับเต็มเลยอั้นหมดนะครับกระจายเชิงเลยนะครับส่วนเลขธูปเฮาอาทองตามเด้อเป็นตัวนี้
7 4 5
ซึ่งเลขธูปมันชนกันคล้ายๆงวด91เลยงวด91เลขทูบเฮากับมี91 93แม่นบ่ล่ะเลขธูปเฮาก็519มันชนกัน91เฮาก็เลยพากันถือไกล91กุ้งเน่านี่ถือกันทั่วประเทศก็ว่าได้ละกะอาจารย์จนดังมาคักเลยนะครับเนาะงวดวันที่แล้วก็ งวดนี้มันก็ชนกันที่ตัวนี้เนี่ยเขาก็ต้องเขาก็หู้อยู่แล้วว่าเขาสิอัดตัวใดนะครับส่วนตัวอาจารย์ ว่าเลขชุดอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็มาก40กับ45นี่หลายนะครับเนาะ40กับ45หลายคันผู้ใดมันมีตัวซื้ออีหลีครับมันซื้อได้อีหลีเขาก็ไปซื้อ46ก็ได้49ก็ได้คิดไว้นะครับเราไปซื้อชุดคุณนะครับอันนั้นจะอยู่ในชุดเต็ม ครับเพราะว่าอย่างบางคนมาอาจารย์45ก็อัน42ก็อัน40ก็อันแต่46กับ49มันว่าอันเขาก็ไปซื้อตัวหุ้นครับ เพราะว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ ใครที่มาตีได้ก็ได้เหมือนมันได้เหมือนตีนึงยังสิก็ได้ว่าจะตีเลขดีหรือง่ายๆ เขาหลุดได้เพราะว่าเลขวิ่งเราเนี่ยโอกาสหลุดมันน้อย12งวดเราหลุดแค่งวดเดียวก็คืองวดที่ผมบอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนั่นละเด้อถือดาพ่อดาแม่อยู่ ศูนย์พ่อมึงบอกว่านาเขาอ่ะ งวดนั้นนะ1 พฤศจิกาครับจำฝังใจเท่าเดิมนี้ครับ บ่กล้าเขาเพราะสำนักแต่ว่างวดเมื่อกี้7มา2ตัวก็เลยบ่ถือกล้าบันไดนะครับเพราะว่ามันเป็นรอดทำมาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ในคลิปมันกำลังอยู่ท่ากันโดดเด้7 5 7ฮึกบ่มีก็เลยนั่งลงครับ ก็จะฟ้องไง76นะว่ามี75งวดเมื่อกี้มา71ที่สุดแหละครับมา71แต่ว่ามันเหมือนบ่ยอมมามันเหมือนเป็น7 5 7มันมา2ตัวคุณ เอาผู้ใดรูดผู้ใดวิ่งจะถือไปนะครับผู้ใดไม่ได้รูดจะบ่ถือเช่นงวดนี้ ลักซี่นี่เท่าไรเลยเพราะว่า12งวดเลขวิ่งเราเข้าไปถึง11งวดตั้งแต่กรกฎามานะครับโอกาสรุดมีจะหน่อยนะครับเนาะกะว่าต้องขึ้นอย่างไรครับเลขนี้เขามีหลุดครับอาจจะเข้าก็ได้อาจจะหลุดก็ได้แต่ว่าความรู้สึกก็คือว่าอาจารย์กับฟันได้ที่น้อยนะเจ้าของสำนักอ่ะที่เป็นรูปปั้นไม่ยิ่งเพิ่นเสียชีวิตแล้วตอนเราตายนี่46 ปีเรามายกมือขี่เลย นะครับในฝันผมก็ย่างไปเพิ่งเราบอกว่าหัวใจเราเต้นที่เทือสุดท้ายก็เหลือลงจนเหลือ0ผมก็แล้วเราก็ตายอีกผมก็ได้ตีไป402เพราะเราตาย2เทือมันก็เลยออกเล่า3ตัวตรงอย่างนี้นะ024เนาะนะครับเนาะแล้วก็อายุเรา45ย่าง46ผมก็แต่ว่าเลขธูปเฮาเนี่ยผมขอปูว่าปูผมอยากได้คือยังงวด91งวด91นี่มันสื่อง่ายเพราะว่าปูจุดธูปแล้วมันมาชนกัน อันเลขทูปเฮากับ91แม่นบ่ล่ะธูปกับมาหา19ผมก็เลยหัวเฮาสิอัดตัวใดงวดนี้คือกันนี่ ผมจุดแล้วผมยางมาเบิ่งผมยังน้ำตาไหลเพราะว่าผมเห็นตัวนี้มาตรงนะครับ ผมเห็นตัวนี้แล้วไปชนกับธูปพี่กบด้วยนะพี่อ๋อ ธูปเจ้าของนั่นที่เพิ่นมามอบหอกกับเพิ่นกะโอ้เราไปเองอันนี้มาแล้วนะครับ เพื่อจุดได้อะไรนะตัวนั้น594หรือเปล่าของพี่กบ594เท่ากับมาชนกันนี่ตำแหน่ง45ผมมาบอก45กับ40นะครับ ถ้าเป็นไปได้กะมันน่าจะเป็นไม่บนล่างก็3ตัวเพราะงวดเมื่อกี้มันเข้าแค่รูดเพราะเขารูดแล้วงวดต่อมาเขาจะเข้าเต็มครับ เพราะงวดเมื่อกี้ผมใหม่76มันออก75เนาะไอ้ทูบผู้เขาเก้าหามันออก85นะครับเนาะ ผู้ลังคนก็จะบ่มีดวงดอกงวดใดเขาถือกูว่าค่อยได้ดอก91เขาก็ถือหลายแท้กูว่าซื้อกูตัดออกเพื่อน บันงวดเมื่อกี้กูซื้อเอาว่าออกซ้ำมันเป็นได้ที่แล้วจะเปิดดวงให้ครับมื้อนี้เนาะ ซ้อมบ่ล่างเอาเดี๋ยวล่างกับซี่ยังดีวะ ผมเอาตัวไหนก็เอาล่าง45ดีกว่าล่าง45บนต้อง240
สามตัวตรง
ไม่อย่างหรอกจะฟ้องซื้อไว้ตัวไหนก็ออกตัวนั้น แต่42ซื้อว่าได้เด้อสิบอกให้ซื้อว่าได้42ซื้อไม่ได้จ่ายครึ่ง ครับผมก็ซื้อแต่40กับ45นะผมก็ซื้อ45หลายก็มูผมบอกเลยกับ40เพราะว่าเป็นอย่าง40ก็ซื้อหลายตำแหน่งเนี่ยมันเป็นตำแหน่งเดียวที่ชอบออกทุกงวดอยู่แล้ว8งวดที่ผ่านมาที่ดังๆจะออกได้ตำแหน่งนี่40แต่บัก45เนี่ยก็คือมันเป็นต้นเงินเด็กถูก ผมก็เลยอาจเหมือนเจ้าหนึ่งผมได้ตั้ง75ใบนะครับไม่ต้องห่วงตรงอื่นเลยนะครับแต่งวดเมื่อกี้ก็ขึ้นเขาเมื่อไหร่ละ75ใบ ไปอ่อนหลอดนะครับ งวดนี้ก็ซื้อแล้ว271ใบซื้อไว้นะครับงวดเมื่อกี้ก็หลายกันยังที่หลังจะไม่ได้เยอะบาท แต่คันผู้ใดเล่นวิ่งเนี่ยเขาก็จะถือทุกงวดครับเขาก็จะถือทุกงวดกะคือยังว่าน่ะปูคัดค้นครับเขายังมาอยู่เนี่ยเขานั่งขาตั้งโดนมันในปูก็สิว่าให้เมตตาเขาอยู่บ่แม่นบ่ล่ะนะครับน้องผมก็อยากให้คนยังสี่ล่ะที่เพิ่นมาด้วยความศรัทธาถือเลขบ่ถือหรือว่าทาโดนมันให้เพิ่นก็นั่งคือได้ยินข่าวว่าขอนแก่นถ่าแล้วมื้อเช้าพุ่น นะครับ
นี่คือขอนแก่น
อยู่ไสล่ะขอนแก่น
คนเดแม่นั่งอยู่โต๊ะแม่นบ่เนี่ย
โอ้อยู่ทางบุรีบ่เพิ่นถ่าแล้วเช้าเอาไว้กะอวยพรให้ทุกคนนี่ถือรางวัลนะครับเด้อถือรางวัลที่หนึ่งอย่างเด้อ
สาธุ
โคราชเด้อโคราช มีไผถามหยังบ่เนาะครับ เนาะมันก็สิทำทางเนาะเดี๋ยวสิแจกปฏิทินยางแจกเลยบ่ เฮ้ยเพิ่นรับเอาอยู่นี่บ่
เป็นไหนยืนนั่นรับตรงนี้
รับเอาบ่ครับ
เราไป
ออกไปแล้วค่อยรับดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะพาไหว้ปูเนาะครับเนาะขันบ่ถามหยังมันสิคำทางครับ แต่อย่าลืมด้วยล่ะ ว่า เด็กมันต้นขนาดนั้นอย่าให้ผมบอกครับไรหรอกว่าเขาจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะผมรุดปากว่าแต่ตัวแรกนั่นแหละคือตัวที่ผมมากนะครับแต่ก็อย่าลืมที่ผมบอกว่าคันมันซื้อว่าได้ยี่นี้ก็ซื้อ46กับ49ไว้แทนนะครับเนาะ เป้าบ่ โอ้มีแต่40แล้วเนี่ย ให้อาจารย์บอกครับ ผมใส่ลายมือผมไว้เหมือนเดิมถ้าถูกผมก็ไปฟ้องเอาเหมือนเดิม รางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อถ่ายรูป